ลาลีกาสเปนนอกจากจะเป็นลีกเบอร์ต้นๆของ 2 ทีมใหญ่ระดับโลกอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาแล้วนะครับลีกแห่งนี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดดาวรุ่งฝีเท้าดีมีอนาคตมากมายแน่นอนว่านักเตะอย่างลามินยาเมาจูดเบลลิงแฮมกาบีคงไม่ได้อยู่ในคลิปนี้แน่ๆนะครับเพราะพวกเขาเหล่านี้กลายเป็นแข้งระดับโลกกันไปหมดแล้วและถูกเล่าไปแล้วหลายรอบนะครับในช่องฟุตบอลแม็กแห่งนี้ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2026 แล้วนะครับหลายคนที่เราเคยจับตามองตอนนี้เริ่มฉายแสงแบบเต็มตัวบางคนย้ายทีมนะครับบางคนกลายเป็นตัวแบกเรียกว่ากราฟชีวิตกำลังพุ่งสุดๆวันนี้นะครับพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กคัดมาเน้นๆ10 คนที่ฟอร์มกำลังดีและน่าจับตามองที่สุดในณขณะนี้จะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับหมายเหตุนักเตะดาวรุ่งซูเปอร์สตาร์อย่างยามาลจูดหรือคนที่เคยถูกเล่าไปแล้วอย่างมาสตานตัวโนคาเรลาสและอื่นๆจะไม่มีในลิสต์นี้นะครับ ยาน เวอร์จิรีจากมายอร์กา เริ่มกันที่คนแรกนะครับยาน เวอร์จิลีปีกดาวรุ่งวัย 19 ปีเด็กปั้นจากลามาเซียที่ย้ายไปอยู่กับมายอร์กาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ 2025 ด้วยค่าตัว 3.5 ล้านยูโรต้องบอกว่าการตัดสินใจย้ายทีมมาเล่นครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับสไตล์ของเขาคือปีกซ้ายตัดเข้าในนะครับกาเลี้ยงจี้กาดวล1ต่อ1และมีความเร็วที่จัดจ้านมากสามารถเล่นได้ทั้ง2ฝั่งแข็งแกร่งและมีการเปลี่ยนจังหวะความเร็วที่ยอดเยี่ยมฟอร์มช่วงหลังตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นมานะครับเวอร์จิลี่ยึดตำแหน่งฝั่งซ้ายของมายอร์กาได้อย่างถาวรจุดเด่นที่เห็นชัดคือการกระชากไปสุดเส้นแล้วตบเข้ากลางที่แม่นยำล่าสุดทำไปแล้ว6แอสซิสต์ในลีกแม้จะยังยิงไม่ได้นะครับแต่ทุกครั้งที่เขาได้บอลกองหลังคู่แข่งต้องผวาอยู่ตลอด ฆาบี เกราจากบาเลนเซียคนต่อมาเรียกว่าเป็นเดอะแบกของบาเลนเซียอยู่ช่วงหนึ่งไปเลยนะครับสำหรับฆาบี เกราในวัย 22 ปีตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นกองกลางที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งในลีกเลยสไตล์การเล่นแบบ box to box ที่รูปร่างสูงโปร่งแต่ไปกับบอลได้เนียนตายังคงเป็นจุดขายและสิ่งที่เพิ่มมาในปีนี้คือความเก๋าครับเกรากลายเป็นคนคุมจังหวะของทีมคอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าและยังมีทีเด็ดจากการสอดขึ้นมายิงไกลจากแถว 2 ฟอร์มปัจจุบันของเขาอาจจะตกลงไปบ้างตามฟอร์มปัจจุบันของสโมสรที่หลุดไปลุ้นพื้นที่หนีตกชั้นในเวลานี้แต่ว่าเขายังคงมีข่าวกับทีมใหญ่มากมายนะครับและยากเหลือเกินที่ทัพค้างคาวจะรักษาเขาไว้ได้หลังจากนี้ คาร์ลอส อัลบาเรซจากเลบันเต้ขยับมาที่เลบันเต้กันบ้างนะครับกับเจ้าหนูมหัศจรรย์คาร์ลอส อัลบาเรซ playmaker size mini วัย 22 ปีที่ย้ายมาจากเซบีย่าเมื่อปี 2023 แล้วแจ้งเกิดเต็มตัวได้ที่นี่หลายคนเรียกเขาว่า new กาโซล่านะครับด้วยสไตล์การเล่นที่คล่องแคล่วเล่นในทั้ง2เท้าและ vision การจ่ายบอลที่เหนือชั้นปีนี้อัลบาเรซแจ้งเกิดในลาลิก้าอย่างเต็มตัวนะครับเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นพื้นที่แคบๆเขาเอาตัวรอดเก่งมากเลยนะครับสถิติการสร้างสรรค์โอกาสติดท็อป 5 ของลีกในขณะนี้ใครที่ชอบดูบอลเชิงสูงนะครับดูบอลฉลาดฉลาดต้องดูคนนี้เลยครับเล่นเนียนตาจริงๆ ฆาบี โรดริเกซจากเชลตาบีโกมาดูกันที่เกมรับกันบ้างนะครับกับฆาบี โรดริเกซเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของเชลตาบีโกในวัย 22 ปีนะครับเขาคนนี้คือกองหลังสมัยใหม่ที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาแม้จะตัวไม่สูงมากนักราวๆ 178-180 เซนติเมตรนะครับแต่ทักษะอย่างอื่นนั้นเข้ามาทดแทนได้ดีจุดเด่นคือการครองบอลที่นิ่งมากและการออกบอลจากแดนหลังที่แม่นยำรวมถึงการแก้ pressing เก่งด้วยนะครับทำให้เขากลายเป็นตัวหลักในระบบของเชลตาที่เน้นการต่อบอลในฤดูกาลนี้เขาพัฒนาเรื่องร่างกายให้หนาขึ้นชนกับกองหน้าตัวใหญ่ๆได้สบายๆฟอร์มช่วงหลังถือว่าเหนียวแน่นมากนะครับเป็นคนที่เล่นเงียบๆแต่ขาดไปไม่ได้เลย โอมาเอลฮิลาลีจากเอสปันยอล ข้ามมาดูฝั่งทีมที่เป็นม้ามืดในลีกฤดูกาลนี้อย่างเอสปันยอลกันบ้างนะครับกับแบ็คขวาเกมรับแน่นวัย 22 ปีอย่างโอมาเอลฮิลาลีดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกซึ่งนอกจากที่เขาจะเล่นแบ็คขวาเป็นหลักนะครับแต่จริงๆก็หุบมาเป็นเซนเตอร์ได้ด้วยเป็นนักเตะที่แฟนบอลสายบู๊ต้องชอบนะครับเพราะมาด้วยสไตล์การเล่นดุดันวิ่งขึ้นลงไม่มีหมดเกมรับกัดไม่ปล่อยนะครับเข้าบอลหนักหน่วงแต่แม่นยำส่วนเกมรุกปีนี้เขาเติมเกมได้มันมากเลยนะครับมีจังหวะครอสสวยๆให้เห็นบ่อยขึ้นเรียกได้ว่าเป็นแบ็คขวาที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งและฟอร์มดีที่สุดคนหนึ่งในลีกตอนนี้เลยก็ว่าได้ คาร์ล เอ็ตต้า เอยองจากเลบันเต้คนนี้ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของฤดูกาลเลยครับสำหรับคาร์ล เอ็ตต้า เอยองกองหน้าชาวแคเมรูนของเลบันเต้ที่เพิ่งย้ายมาจากบียาร์เรอัลด้วยค่าตัวเพียงแค่3ล้านยูโรเอยองคือดาวยิงสารพัดประโยชน์นะครับที่เปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งและความเร็วเขาโดดเด่นในเรื่องของความขยันนะครับและการเคลื่อนที่หาช่องอย่างชาญฉลาดในพื้นที่สุดท้ายแม้จะยืนตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่เขามักจะฉีกตัวเองไปเล่นในพื้นที่ฮาล์ฟสเปซฝั่งซ้ายอยู่บ่อยครั้งจุดเด่นของเขาคือการผสมผสานระหว่างการจบสกอร์ที่เฉียบคมและการเล่นลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยมอีกทั้งยังมีความสามารถในการดึงตัวประกบเพื่อสร้างพื้นที่ว่างให้เพื่อนร่วมทีมเข้าไปทำประตูได้ดีอีกด้วยหัวหอกวัย 22 ปีระเบิดฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลกับเลบันเต้สุดๆนะครับในช่วง 10 นัดแรกของฤดูกาล 2025-2026 ด้วยการกดไปถึง 6 ประตูจนทำให้มีทีมใหญ่เริ่มพาเลทกันมีข่าวว่าจะดึงเขาไปร่วมทีมแต่ทว่านะครับฟอร์มของเขาก็หดหายไปดื้อๆหลังจากผ่าน 10 เกมแรกเพราะเขายิงไม่ได้อีกเลยนะครับนับตั้งแต่วันนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นแข้งดาวรุ่งที่ไม่อยากปล่อยผ่านนะครับและอยากให้ทุกคนรู้จักเขามากขึ้นเผื่อว่าซัมเมอร์ 2026 จะได้เห็นเขาย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่าอย่างที่ตั้งใจ วิตอร์ เฮสจากจิโรนา หลังจากที่หาที่ลงไม่ได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนว่าในฐานะซิตี้กรุ๊ปนะครับจะมีทีมไหนที่ดีที่สุดในการส่งยืมวิตอร์ เฮสไปร่วมทีมเท่ากับจิโรนาอีกเพราะนอกจากทีมจะให้โอกาสเขาแน่ๆแล้วนะครับลาลีกายังเป็นเวทีที่ดีสำหรับแข้งดาวรุ่งอีกด้วยแต่ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเซนเตอร์แบ็กซัมบ้าวัย 20 ปีเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างมากที่สเปนนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ลงเล่นอะไรหรอกนะครับกลับกันด้วยซ้ำนะครับเขาเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่เกมแรกเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยฟอร์มโดยรวมของทีมที่ย่ำแย่เอามากๆจนช่วงหนึ่งต้องลงไปสู่โซนตกชั้นเลยนะครับแต่ทว่าหลังจากนั้นจิโรนาในมือของมิเชลก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงวิตอร์ เฮสก็เริ่มพัฒนาเกมของเขาจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มคงเส้นคงวาที่สุดคนหนึ่งของทีมในเวลานี้ไปแล้วโดยมีเพียงแค่อัสเซดิน อูนาฮีนะครับวิกเตอร์ ซิกันคอฟ อาร์นาว มาติเนสที่มีเรตติ้งดีกว่าเขาในวูสกอร์โดยเฮสนะครับได้ไปที่ 6.75 จาก 22 เกมในลาลีกาสเปน มิเกล คาเรกิซ่าจากแอตเลติกบิลเบา สิ่งที่ทำให้บิลเบาไม่หายไปจากลาลีกาสเปนก็คือระบบพัฒนาเยาวชนของพวกเขาเนี่ยแหละครับเพราะไม่ว่าพวกเขาจะเสียใครไปก็จะหาตัวแทนมาได้เสมอและซีซั่นนี้ก็เป็นรายของมิเกล คาเรกิซ่ากองกลางวัย 22 ปีที่แจ้งเกิดเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยลงเล่นไปมากถึง 48 เกมทุกรายการในฤดูกาล 2025-2026 เขาได้รับมอบเสื้อหมายเลข 18 นะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่เคยสวมใส่โดยตำนานของสโมสรตลอด 3 ทศวรรษที่ผ่านมาอย่างบิตตอร์ อัลกิซ่า คาร์ลอส กูเปกีและออสการ์ เดอมาโกสที่เพิ่งแขวนสตั๊ดไปเขาสถาปนาเป็นแข้งตัวหลักของบิลเบาไปเรียบร้อยแล้วครับในซีซั่นนี้ในฐานะกองกลางมดงานในระบบ 4-2-3-1 สไตล์ของเขาคือกองกลางตัวเชื่อมเกมที่ขยันวิ่งพล่านไปทั่วสนามและมีการแย่งบอลที่แม่นยำมากๆสิ่งที่โดดเด่นคือการเล่นที่กล้าได้กล้าเสียมากขึ้นมีจังหวะแทงบอลทะลุช่องสวยๆให้เห็นตลอดเขาคือหัวใจในแดนกลางที่บิลเบาขาดไปไม่ได้ในตอนนี้ อัลเบโต โมเรโร บียาร์เรอัล หนึ่งในนักเตะที่เหมือนถูกคัดลอกมาจากเปดรีนะครับทั้งจุดแจ้งเกิดที่ลาสพาลมาสและพรสวรรค์ที่ใกล้เคียงกันอัลเบโต โมเลโรคือเดอะแบกของทีมชาวเกาะมาหลายซีซั่นนะครับจนกระทั่งได้ย้ายในที่สุดนะครับแต่ก็ยังไม่พ้นทีมสีเหลืองเป็นทีมที่เหมาะสมต่อการต่อยอดอย่างมากอย่างบียาร์เรอัลนะครับทัพเรือดำน้ำสีเหลืองเสียทั้งอเล็กซ์ บาเอนาให้กับอเลติโกมาดริดและเยเรมี ปิโนให้กับคริสตัลพาเลซพวกเขาจึงเดินเกมเร็วนะครับคว้าแข้งวัย 22 ปีมาร่วมทีมและทันทีที่เขาย้ายมาก็สร้างอิมแพคทันทีนะครับโมเลโรประจำการฝั่งซ้ายให้บียาร์เรอัลในระบบ 4-4-2 และยิงโหดจนนำเป็นดาวซัลโวของทีมที่ 9 ประตูในตอนนี้เท่านั้นไม่พอนะครับยังเป็นผู้นำร่วมในการแอสซิสต์ไปทั้งหมด 4 ครั้งให้กับทีมอีกด้วยโมเลโรเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและกองกลางตัวรุกนะครับแม้จะถูกนำไปเปรียบเทียบกับเปดรีแต่โมเลโรนั้นจะเล่นในบทบาทที่ยืนสูงกว่าในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือปีกซ้ายที่ยืนสูงๆไปเลยนะครับด้วยรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดนะครับเขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากในเรื่องของการเล่นบอลแนวลึกที่พุ่งไปข้างหน้าความสามารถในการเชื่อมเกมเพื่อนร่วมทีมและทักษะการยิงประตู มากันที่คนสุดท้ายนะครับปาโบ บาริออสจากแอตเลติโกมาดริดกองกลางแบบไหนที่ดิเอโก ซิเมโอเน่ชอบแน่นอนว่าต้องทำได้ทุกอย่างที่กองกลางบนโลกนี้ทำได้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์จ่ายบอลดีทุกระยะขยันเพรสซิ่งใส่ใจวินัยเกมรับและพร้อมยืนทุกที่ที่บอสสั่งซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีในแข้งของกองกลางตราหมีมาโดยตลอดนะครับไม่พ้นแม้แต่ปาโบ บาริออสอดีตเด็กฝึกของลาฟาบริก้าของเรอัลมาดริดถูกตราหมีฉกมาในปี 2017 นะครับก่อนจะใช้เวลาราวๆ5 ปีก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และตั้งแต่ที่ขึ้นมาก็ไม่ได้ลงไปอีกเลยนะครับจนกระทั่งถึงบัดนี้ในวันที่เขาเป็นกองกลางตัวหลักของทีมไปเรียบร้อยแล้วห้องเครื่องวัย 22 ปีคือกองกลางที่เปลี่ยนไปด้วยเทคนิคความสารพัดประโยชน์และ IQ ฟุตบอลที่สูงลิบเขาขึ้นชื่อเรื่องการพาบอลตะลุยขึ้นหน้าได้ดีเยี่ยมการครองบอลที่เชื่องเท้าและความสามารถในการเอาตัวรอดจากการถูกบีบพื้นที่หรือแกะเพรสซิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้นะครับเขายังผสมผสานความขยันในการเล่นเกมรับและการเข้าปะทะที่หนักหน่วงเข้ากับการจ่ายบอลที่สร้างสรรค์และทีเด็ดจากลูกยิงไกลที่ทรงพลังได้อย่างลงตัวเป็นกองกลางสมัยใหม่ที่ครบเครื่องและทรงพลังมากที่สุดคนหนึ่งในลาลีกาสเปนตอนนี้เลยนะครับและนี่คือ 10 ดาวรุ่งลาลีกาสเปนที่น่าจับตามองในฤดูกาล 2025-2026 เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับมีใครที่ตกหล่นไหมหรือเชียร์ใครเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax